สวัสดีค่ะ
เอ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ชื่อเก๋ค่ะ หมอเก๋
อยู่ตรงไหนครับ
เอ่อ อยู่บ้านธรรมชาติบน น้ำตกสองชั้นจ้ะ
อ๋อสวนนี่คืออยู่ที่
เอ่อ บ้านธรรมชาติบน
เอ่อมีกี่ต้นครับเนี่ย
เอ่อ สามสิบต้นจ้ะ
แล้วทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
สามปีครึ่ง
เอ่อที่แรกกันที่ที่ที่ผมคือมาหาผมเนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจจะเอาไปรักษาโรคนะ
ตั้งใจจะไปรักเอามารักษาโรค
แล้วแล้วมันดีไหมรักษาเนี่ย
พอเอามาฉีดเข้าจริงๆเลยออกดอกด้วย
<laughs> เอาดอกด้วย
ออกดอกด้วย แล้วก็รักษาโรคด้วย
รักษาโรคด้วย
และที่ดีมากๆก็คือก้านทำให้ก้านยาวมากเลย เพราะปกติมันจะตอนแรกที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ ก้านมันจะจุกติดอยู่ก็กิ่ง
อืม
ทีนี้พอฉีดไปประมาณห้าครั้งหกครั้งเนี่ย สังเกตว่าเขายืดเขายาวดีมากเลย
อ๋อ
และยิ่งถ้าชุดหลังๆที่ออกมาหลังจากที่เราฉีดไปหลายๆครั้งอ่ะ มันจะยาวมาก ยาวสวย
อ๋อ
ค่ะ แล้วโรคก็ไม่ไม่ไม่เป็น
โรคหายไปหมดแล้ว
โรคหายค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเขาสดชื่น ต้นเขาสดชื่นดี
สดชื่นนะ
แล้วก็ออกโอ้โห
ใบเบยดี
ออกยันยันปลายกิ่งเลยอ่ะ
อ๋อ
ออกดีมาก
ของดีมากนะ
ค่ะ
มันมันใช้แล้วใช้ไปรู้สึกเห็นความแตกต่างไหมครับเนี่ย
โอ้ เห็นความแตกต่างมากแล้วรู้สึกชอบเลย
นะ รู้สึกชอบเลยนะปลอดภัยด้วย
แล้วก็เนี่ย ชอบจนก็ต้องเอาเอากิ่งมาปลูกเอง
อ๋อทองหลางทองหลาง
ไปเหมากิ่งมาปลูกเองเลย
ครับ
แตกสวยดีมาก
เอออันนี้เขาปลูกระหว่างแปลงเนี่ยปลูกระหว่างแปลงเลย
อืม
เออก็อันนี้เป็นตัวอย่างครับคนที่จะสร้างระบบนิเวศในแปลงครับสร้างความสมดุลให้กับต้นไม้ในแปลงเนี่ยคือเอาทองหลางมาปลูกได้นะครับแล้วก็
ใช้แล้วใบเขาสวยมากเลย
ทำ
แล้วไม่มีแมลง
ทำผลิตภัณฑ์
ใบสวยมาก
ไอ้น้ำสองสีเนี่ยใช้ในสวนแล้วก็จะประหยัดอย่างมหาศาล
ใช่ค่ะประหยัดมาก
ครับผม
แล้วทำง่าย ทำไม่ยาก
อืม
ไม่ยุ่งยาก ใช้ง่าย ทำง่าย
นี่ทำใช้เองมาตลอดเลยนะ
ทำใช้เองตลอดเลยค่ะ
เก่งเลยสอนครั้งเดียวเป็นเลยครับผม
<laughs> มีมีที่ปรึกษาดี มีคุณพระช่วย
<laughs> ครับผม